เอ่ม ทำไรเอาไม่ใช่ อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ เล่น Minecraft กันอีกเช่นเดิมนะคะ ก็นี่ นะคะ ก็ ยังไม่ได้สร้างเสร็จอะไรเลย เพิ่งได้แค่สองชั้นเนี่ย นะคะ ก็บันไดก็ตรงนี้นะ เออเออ ก็ นะคะ ก็ คือถ้าเสียงดังเสียงทีวีเดี๋ยวก็ต้อง ขอโทษด้วยนะคะ คือ คือ มันมืดแล้วอ่ะนะ แล้วก็ แม่เรานะคะ ก็มาดูทีวีกันแล้ว นะคะ เข้ามาดูทีวีอะไรประมาณนั้นก็เลยเสียงดังก็ต้องขออภัยนะ ลงไปนอนกันดีกว่า หืมสามชั้นนี่หว่า สองชั้นที่ไหน ผิดผิดผิด เอิ่ม ไม่มีที่นอน แล้วช่างมันเถอะ เรามาทำกันต่อดีกว่า เพราะเช้ากับมืดในบ้านเราก็ดูมืดอยู่ดีอะนะคะ อือฮึ อือฮึ ดำเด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 ดำดำ อันนี้เป็นบันไดที่สูงที่สุดแล้วนะ ในสามชั้น โหเลยสวยไกลอะดู <gasps> ก็ไม่ค่อยจะไกลแล้วนะ ได้ได้ เอาสีสีม่วง ปึ๊บอุ้ยอุ้ยวางผิด อุ้ย วิ่งไปเข้าไปไง อีกไกล อีกไกลแค่ไหนฉันว่าฉันจะไกล บอกที พอเถิดรอไม่พอ แต่ ให้แดงให้แดง ตัวเองอย่าว่าเขานะ เขาเป็นแฟนตัวเองนะ พอเถอะเออ ตัวเอง ว้าย ดู ดู เราไม่ชอบคนที่เสียงดัง อุ้ย ผิดผิดผิดอัน จบ คือ เราอยากรู้ว่าทุกคนชอบสีอะไรอ่ะ คอมเมนต์มาด้วยนะ ว่าชอบสีอะไรกัน เราชอบสีฟ้า กับสีม่วงนะคะ
สวัสดีค่ะคุณตาคิดถึงจัง คุณนิก คุณนิกช่วยห้ามพี่ธง พี่ชินภัทรอย่าให้มีเรื่องกันอีกได้ไหมคะอยู่บนเกาะต้องเจอกันอีกแน่ คุณนี้กับคุณชินภัทรกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ
คือเราแค่แกล้งกับรีวิวสกุชี่นะคะ
คุณนี้เองก็ไม่ชอบเหมือนกันที่เขาสองคนต่อยกันเอะอะก็ใช้กำลัง
มันน่ารักมากเลย
นั่นน่ะสิคะ
เราชอบสกุชี่กว่า
นี่ดีนะคะที่พี่ธงไม่เป็นอะไรมาก
แพ้อีกนะมันแบบ
หัวกระแทกเหล็กดัดนั้นนี่อันตรายมากนะคะนี่ยังบ่นมึนหัวอยู่เลย
มันน่ารักกันนะคะ
แต่งานเนี้ยตาก็ไม่เข้าข้างพี่ธงนะคะพี่ธงผิด ตาจะพยายามเกลี้ยกล่อมให้พี่ธงขายที่คืนพี่ชินภัทรให้ได้ค่ะ ดีค่ะ นี้จะคอยตามพี่ชินภัทรค่ะ
เรารำคาญแมงมุมขอลงไปจัดการกันนะ เดี๋ยว เราต้องการ มันคงไม่มีถึงสีนี้หรอกนะ เอาดาบมาเถอะ เราต้องการดาบ มา ใครพร้อมจะไฟมาเลย
ถึงบ้านหรือยัง
คือเราไม่กล้าเล่นถ้าชีวิตจริงนะคะมัน
เมื่อกี้คุณตาโทรมาบอกว่าคุณปานธงยังมึนหัวอยู่
ยังไงอะเขาเรียกว่าอะไร
กลับเข้าฝั่งแล้วไปให้คุณหมอตรวจนะคะ
เรากลัวเออประมาณนั้น แต่เราก็ชอบอันนี้ดีนะ
ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วครับ
น้ำมันสีใสก็สวยมาก
ขอบคุณคุณวิมากนะครับที่เป็นห่วง
เนี่ย หัวมังกร
สามีนี้ทำร้ายคุณนี่คะ ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ยังไม่หายไปหาหมอนะคะอาการเจ็บที่หัวอันตราย
ใกล้จะเช้าแล้ว นี่นั่นไง อีแมงมุม อีแมงมุม
คุยกับใคร
นั่นไง สวยไหม
คุยอะไรคะ
น่ารักไหมคะ สร้างเสร็จแล้วก็ดูน่าอ้าฮะ
เมื่อกี้ผมอยู่ในห้องน้ำ
อ้าว
ผมได้ยินเสียงคนคุย
บ้าน บ้าน บ้านอยู่นี่
คุยโทรศัพท์ค่ะ
เห็นไหม
คุณชินภัทรคะ
เช้าเลยนะคะ
ฉันขอร้องอย่าแก้ปัญหาด้วยการใช้กำลังอีก
เราจะมีแยกห้องนั่งเล่นห้องอ่านหนังสือ
ฉันไม่อยากให้คุณต้องเจ็บตัว
โอ้ยห้องเยอะแยะ
และก็ไม่อยากให้ใครต้องเจ็บตัวเพราะคุณ
ถึงซอมบี้มา เช้าแล้วนะจ๊ะคุณซอมบี้
คุณสงสารไอ้ธงที่โดนผมต่อย
เดี๋ยวไฟก็เผาไหม้แล้วค่ะ
และทำอย่างกับมันไม่ต่อยผมงั้นน่ะ นี่คุณเป็นเมียใครกันแน่เป็นเมียมันหรือเป็นเมียผม ดูซิว่าคุยกับใคร
เอ่ม พักก่อนแป๊บนึงนะคะ เพราะเห็นครึ่งตัวแรก เอาใหม่ผู้ผิด เอ่ม
ทานอะไรกันหรือยังคะป้าทำกับซุปไส้หมูค่ะคุณชินภัทรทานไหมคะ
ถ้าขึ้นตัวเลขไม่ใช่ตัวแรกนะคะ ตัวเลข
ไม่เป็นไรค่ะป้าแสง
แสดงว่ามันจะมีโฆษณาแล้วก็เลยกดสต็อปไว้
เดี๋ยวคุณชินภัทรเขาไปหาแม่เขาต่อ
เมื่อกี้แอบไปเข้าห้องน้ำมาด้วย
ผมอุตส่าห์มาเป็นเพื่อน มาถึงปุ๊บก็ไล่ผมเลยนะ
Hello I go verse over yeah
มาเป็นเพื่อนเหรอคะนึกว่ามาคุย
เอานี่เอามันมันนะ ไอ้เบบี้อาจจะไปเราจะพูดอะไรของเรา
เดี๋ยวผมไปหาคุณแม่นะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ไปช่วยงานคุณแม่ที่โรงแรมเลย
ตามสบายค่ะ
ฮัลโหลสวัสด
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาหาคุณพ่อนะครับ
ี ไปไหมน้อง
ถ้าเจ็บตัวไม่ต้องมาก็ได้ค่ะคุณท่านไม่ว่าอะไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมอยากมา ผมอยากมาคุยกับคุณพ่อ
กูชาชอ อ่ะนี่ เอามันนี่เอามันนี่เอาวัววัว วัววัว คือมันมืดไปละ ปักไฟสักหน่อยไหม
นี่รู้ค่ะ ทุกคนมีข้อเสีย นี่เองก็มี แต่การที่ต้องมารองรับอารมณ์สามีแทบทุกวัน นี่เหนื่อยใจค่ะป้าแสง
แต่งงานกันใหม่ๆก็ทะเลาะกันแบบนี้ทุกคู่ละค่ะ อยู่กันไปปีสองปีก็ปรับตัวเข้าหากันได้เองค่ะ
เอามันนี่เอามันนี่เอาวะ
ดูแววแล้วยากค่ะป้าแสง คุณชินภัทรเขาบอกว่าเขาเกิดมาเป็นคนเจ้าอารมณ์ ขี้โมโห จนตายก็เปลี่ยนไม่ได้ นี่ไม่อยากมาเป็นกระโถนรองรับอารมณ์สามีไปจนตาย
เอาปักไฟ อันนะ คืออีกชั้นเดียวบันได บันไดถึงใจอีกชั้นเดียวก็พอแล้วเนาะ มันดูสูงไปละ
สันจะให้นีช่วยอะไรสันบอกมาได้เลย คือ สันเกรงใจอะ แต่สันนึกไม่ออกจริงๆว่าเรื่องนี้สันจะพึ่งใครได้นอกจากนี้ แค่สันนึกถึงนี้นี้ก็ดีใจแล้ว สันสงสัยว่าพัดมีคนอื่น พัดแคร์นี้ถ้านี้ถามพัดต้องตอบ พัดทำอะไรให้สันสงสัยเหรอ ผู้หญิงไม่เคยมีแฟนเนี่ย
เราจะลองลงบันไดนะคะว่าหัวติดหรือเปล่า
แค่สงสัยว่าอาจจะมีคนอื่น
น่าจะติดนะดูท่าทางนั่นไง
แต่ถ้าสันถามพัดเพราะแค่สงสัย
เอาวันนี้เอาวันนี้ว้าว้า
พัดต้องโกรธสันแน่
เดี๋ยวทุกห้องนะคะ
ได้เดี๋ยวนี้จะโทรหาพัดให้
เราจะทำเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไฟอยู่ตรงหัวมุมค่ะ
ให้นัดพัดออกมาเจอเลยได้ไหม จะได้ดูสีหน้าแววตาพัดด้วย
หัวมุม ประมาณนะคะ
ถ้าพัดมีคนอื่นจริง
อืม
นี่ต้องดูออกว่าพัดรักเขาไหม
หัวมุม อืม อยู่ไหนนะ
สัน
ไฟ
ลูกพี่ลูกน้องสันอะ
นี่
ขี้หึงจะตายถ้าเขารู้ว่านี้งัดแฟนเก่าออกมา
แน่จริงมันมีอันนี้ด้วยนะเนี่ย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 
ต้องอาละวาดบ้านแตกแน่เลย
เห็นไหม เดี๋ยวเราเลือกอันนี้มันสวยดีกว่า
อันนี้
โอเคไปวางกันเลย
นี่ช่วยสันหน่อยนะ คือสันนอนไม่หลับเลยอ่ะสันคิดมาก
ฮัลโหล เนี่ย เนี่ย
นะ
ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ย ดีไหม โอ้โอ้โอ้ ตรงนี้อีก ไง ไม่เอาอ่ะ มันดูเลอะเทอะ ตรงนี้ไหม อ่ะ ตรงนี้เนาะ โอเคประมาณนี้ ก็ไปข้างบนต่อ อย่างเงี้ย ต่อบันได
โทษทีนะนิกรุงเทพรถติดนะผัดกะเวลาไม่ถูก
นั่นไงมีตัวเลือกมีตัวเรียกขึ้นแล้วนะคะ โอเคไป กลับมาอีกครั้ง
หน้านี้มีอะไรผิดปกติเหรอคะ
บ๊ายบาย คือมันยาวไปละบ๊ายบายนะคะ